บิ๊กโจ๊กยอมรับสนิทกับนักข่าวสาวสื่อจีน ลูกครึ่งไทยไต้หวันที่แอบอ้างชื่อรีดเงินจีนเทา สามสิบสามล้านตั้งแต่ตอนเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว กรณีนักข่าวสาวอ้างชื่อบิ๊กโจ๊กรีดเงิน สามสิบสาม ล้านล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงคดีนักข่าวสาวสื่อจีนแอบอ้างชื่อตนเองเรียกรับเงินจากนางสาวนวพรภาเกียรติสกุลอายุ ห้าสิบสาม ปีเจ้าแม่แก๊งอุ้มบุญทุนจีนสีเทา สามสิบสาม ล้านบาทเพื่อล้มคดีแต่นวพร จ่ายเพียง สิบสี่ ล้านบาทว่าการจับกุมนักข่าวสาวครั้งนี้ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง แต่ต้องทำเพราะเรื่องนี้สร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตนเอง รวมถึงกระบวนการยุติธรรมส่วนสาเหตุที่ได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนั้นเพราะเป็นดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนคดีที่เห็นชอบให้ประกัน โดยใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวสูงสุด สามจุดห้า ล้านบาทและห้ามเดินทางออกนอกประเทศจนกว่าคดีจะสิ้นสุด ทั้งนี้รองผู้บัญชาการตำรวจยอมรับว่าผู้ต้องหามีความสนิทสนมกับตนจริง ตั้งแต่ตอนเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เนื่องจากผู้ต้องหาเคยช่วยงานในภารกิจเหตุเรือล่มของนักท่องเที่ยวจีนและเคยให้ข้อมูลเกี่ยวธุรกิจทุนจีนสีเทา แต่เมื่อกระทำผิดก็จำเป็นต้องดำเนินการ ยืนยันมีพยานหลักฐานมากเพียงพอและมีประจักษ์พยานที่ยืนยันการกระทำของผู้ต้องหาได้ ถึงแม้จะเป็นการรับเงินสดก็ตาม คดีนี้ผู้ต้องหาไม่ได้กระทำผิดเพียงคนเดียว แต่เป็นกระทำผิดร่วมกับสามีชาวจีนที่ใช้ชื่อไทยซึ่งถูกจับกุมไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และเป็นการขยายผลมาจับตนทราบพฤติกรรมของผู้ต้องหามาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่มีหลักฐานหรือ ประจักษ์พยานที่ยืนยันพฤติกรรมของทั้งคู่ได้ จนกระทั่งมาถึงคดีของนวพรที่ตัวนวพรเป็นผู้ให้ข้อมูล เองประกอบกับมีพยานหลักฐานอื่นๆ ตำรวจจึงต้องดำเนินการ ยอมรับว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นการปรามนักข่าวรวมถึงบุคคลใกล้ชิดตน ที่คิดใช้ชื่อตนแสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ไม่ชอบ ที่ต้องจับเพราะไม่ได้โกรธแต่วางเฉยการทำผิดกฎหมายไม่ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาหลังได้รับการประกันตัวไปแล้ว แต่ได้ติดต่อมาเพื่อขอเข้าพบตน และขอพาสปอร์ตคืนเพื่อเดินทางไปยังฮ่องกง โดยอ้างว่ามีประชุมของบริษัทแต่ไม่สามารถอนุญาตได้ ต้องรอให้คดีถึงที่สุด และหลังจากนี้ก็ให้ผู้ต้องหาไปต่อสู้ในชั้นศาล ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาโพสต์ได้ออกแถลงการผ่านโซเชียลว่าถูกแก้แค้นจากทุนจีนสีเทาและยืนยันไม่ได้กระทำผิดวอนทุกคนอย่าเชื่อบิ๊กโจ๊กระบุว่าเป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธ และเป็นสิทธิของประชาชนที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่หากไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ศาลจะไม่อนุมัติหมายจับให้ พนักงานสอบสวนให้เปิดเผยว่าผู้ต้องหามีสัญชาติจีนแต่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า สามสิบ ปี และภายหลังที่ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือเป็นล่ามภาษากลุ่มคนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยเคยได้รับการไว้วางใจแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปรามปร อามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหลังจากมีสถานะตกเป็นผู้ต้องหา รองผู้บัญชาการตำรวจอยู่ระหว่างปลดจากตำแหน่งดังกล่าวทันที ส่วนตัวผู้ต้องหาปัจจุบันถือวีซ่า Thailand Privilege Card หรือวีซ่าประเภทพิเศษสำหรับนักธุรกิจ นักลงทุนชาวต่างชาติ